ถ้าคุณเป็นตัวอย่างของความเครียดที่ทำงาน คนในครอบครัวหรือลูกของคุณก็เห็นตัวอย่างนั้นอยู่แล้ว ประเด็นก็คือ ปฏิทานที่ยิ่งใหญ่กว่างานของคุณคืออะไร อย่าเพิ่งบอกนะว่าเพื่อครอบครัวพอผมพูดแบบนี้มันจะวิ่งไปครอบครัวทันที จิตคุณวิ่งไปทันที แต่ถ้าผมบอกว่ายิ่งใหญ่กว่างานของคุณ เท่ากับว่าคุณเอาตัวเองเป็นที่ตั้งก่อน ผมพูดเสมอว่าคุณอย่าพยายามไปให้อะไร กับคนที่คุณรัก หรือคนที่คุณอยากเสียสละ หรือคนที่คุณอยากให้ อย่า จนกว่าคุณจะให้ตัวเองเต็มอิ่มก่อน โอเคไหม นี่คือกฎของผมนะครับ เหมือนกฎของการจ่าย ที่ผมบอก บางคนไม่พร้อมให้ช่วย นั่นแหละครับกฎของการจ่าย พยายามรู้ เพียงที่จะมานั่งฟัง มีนะครับ คนที่รู้จัก ไม่ได้อาจจะผมไม่รู้จักเขาหรอก เขารู้จักผมวันดีคืนดีมากดไลค์เพจแล้วถามว่าผมไลฟ์โค้ชเรื่องอะไรครับ คุณคิดว่าผมควรจะตอบว่าอะไร เขาไม่ได้ดูเลยเหรอ แล้วผมต้องตอบว่าอะไรอ่ะ มันบ่งบอกว่าอะไรอ่ะ บางทีหมอดูหรือคนที่ดูดวงแม่นเขาอาจจะไม่จำเป็นต้องพูดอะไรด้วยซ้ำ มันเผยออกมาเอง ประเด็นก็คือถามซิว่าถ้าเราบอกว่าเราข้ามตรงนี้ไปไม่ได้ เราเห็นหน้าเขาเนี่ย เราข้ามไปไม่ได้ แต่เรา ภายในของเราเนี่ยที่เราควบคุมได้ณตอนนี้เนี่ย ไม่ได้ควบคุมว่าจะไม่ยุ่งไม่สนใจเขานะ อย่าไปสนใจเขา อย่าไปสนใจพวกมารผจญ คุณทำไม่ได้หรอกครับ ที่ผมบอกให้สนใจภายในของคุณเนี่ยไม่ใช่ตรงนี้นะ ลึกลงไปอีก ลึกลงไปอีกว่า คุณมีปฏิทานอะไรที่ยิ่งใหญ่ กว่างานของคุณ ซึ่งควรจะเป็นปฏิทานเกี่ยวกับตัวของคุณเอง แล้ววันหนึ่งคุณจะอะไรครับ พัฒนาแบบเป็นขั้นบันได นะ ผมบอกนักเรียนเสมอนะครับว่าอยากทำอะไรทำเลย เดี๋ยวรู้เอง แต่ผมจะเตือนนะว่ามันจะเป็นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ ต้องเจอนะ โอเคไหม นี่คือประเด็นที่ผมบอก แล้วก็เจอ แล้วก็เจอจริงๆ เพราะว่าอะไร ทุกอย่างมันเป็นขั้นบันไดที่ผมเคยเจอ เคยเจอ เคยเจอ แล้วผมรู้ว่าคุณเดินมาทางสายแบบเนี้ย มันเจออยู่แล้ว แล้วดีด้วยยิ่งคุณเจอ เพราะคุณรู้ได้ด้วยตัวเอง ตอนนี้คุณอาจจะเจอตรงนี้แล้วคุณก็ติดละ พอทำงานไปติด แต่ผมกำลังชี้ทางให้คุณไปที่สูงกว่านี้ แต่มันไปไม่ได้ ถ้าคุณไม่พร้อม ที่จะให้ช่วย เหมือนบางคนฟัง มันพูดดีนะ แต่ไม่เคยทำเลย ผมถึงถามไงว่า ไลฟ์สไตล์ของคุณคืออะไร ขออนุญาตพูดนะผมมีโอกาสนะตอนนั้นผมไปว่ายน้ำที่ฟิตเนสตอนเช้านะก็เจอ คุณพี่สองท่านนะครับเขาเกษียณแล้วนะ เป็นครูนะครับก็มาชวนผมคุยแหละเอ๊ะมันทำไมมีเด็กมาว่ายน้ำมาเล่นฟิตเนสได้ปกติมีแต่ผู้ใหญ่นะเวลานี้แบบไม่ทำงานไม่อะไรอย่างนี้หรอ ผมก็เลยก็พูดไปก็เฮฮากันนะครับผมก็ไม่ได้บอกอะไรเยอะแยะนะครับแต่ว่าเขาก็บอกว่าชีวิตหลังเกษียณน่ะมันก็ดีนะก็เก็บตังค์นะเพื่อซื้อที่แล้วก็พี่ก็ อยากใช้ชีวิตนี้แหละแต่เสียดายไม่ได้เที่ยวตอนที่ยังมีแรงเท่าไหร่ ไม่ได้ใช้แบบนี้ไม่ได้มาออกกำลังกายแบบนี้ตอนมีแรงโน่นนี่นั่น มันบ่งบอกว่า เขาติดตรงนี้ แล้วเขาก็รอว่ารอเกษียณก่อนแล้วถึงค่อยขึ้นมา step นี้ ได้ใช้ชีวิตสักที คุณเข้าใจไหม พอผมบอกว่าผมเลี้ยงลูกเดี๋ยวต้องรีบกลับไปเลี้ยงลูกแล้วครับเนี่ยกลับไปอาบน้ำให้ลูกตอน 11 โมงผมก็จะรีบกลับละ เขาบอกดีแล้วเลี้ยงเองพี่ไม่มีโอกาสได้เลี้ยงเองเลยเพราะว่าทำแต่งาน มันต่างกันเลยนะคนที่มีโอกาสเลี้ยงเองกับไม่ก็พูดไปอีก แสดงว่าเขาติดตรงนี้เห็นไหมติดตรงนี้หมดทุกคนพอวนไปนี้ก็จะติดตรงนี้ แต่ผมบอกว่าให้คุณมอง step นี้สิเอาไลฟ์สไตล์ก่อนอย่าเพิ่งมองข้อจำกัดนะ ข้อจำกัดเอ๊ะฉันจะทำได้อย่างไรอะ ฉันจะทำได้อย่างไรอะ พอคุณมองข้อจำกัดตรงนี้ปุ๊บ มันก็จำกัดจริงๆครับ นี่ผมให้แบบ basic ง่ายๆเลยนะ แต่ทุกคนติดตรงนี้ อย่าเพิ่งคิดว่าจะแก้ยังไง แต่ให้ถามตัวคุณเองว่าจุดตรงนี้ไลฟ์สไตล์ของคุณหรือจุดไปสูงกว่านี้คืออะไร พอคุณได้จุดตรงนี้มาเมื่อไหร่นะ ตรงนี้ไม่มีความหมายกับคุณเลยคุณจะไปทำงานด้วยแบบ เพราะฉันรู้ว่าเป้าหมายของฉันเพื่อตัวฉันตรงนี้ ผมใช้คำว่าเพื่อตัวคุณนะ งานควรทำครับยิ่งทำยิ่งเก่ง ผมต้องยอมรับนะ ผมเป็นคนที่ทำงานหนักมากก่อนหน้านี้ เพราะ ผมทำงานเพื่อตัวเอง ความรู้ทั้งหมดเลยเพื่อตัวผมเองอย่างคอมพิวเตอร์ผมทำงานเกี่ยวกับคอมนะผมมั่นใจว่าจนทุกวันนี้ ผมยังเก่งคอมอยู่อะ เพราะผมเนี่ยทำมันแบบจนชำนาญมากอะ แค่เห็นอาการก็รู้ว่าเป็นอะไรอะ ผมกล้าพูดนะครับ มันเป็น skill ติดตัวเพราะผมตั้งใจทำงาน เพื่อตัวผมเองก่อนเลย แล้วคุณรู้ไหมว่าผมไม่เคยเจอ ไม่ใช่ไม่เคยสิตอนช่วงทำงานแรกๆเจอนะ แต่หลังจากที่ผมมีปฏิฐานตรงนี้ว่าเพื่อตัวผมเองล้วนๆเลยทุกเช้าที่ผมตื่นมาเพื่อไลฟ์สไตล์ของผมที่จะเป็นอะไร เจ้าของกิจการณ step แรกไงไม่ต้องไปหวังสูงนะเอา step แรกผม ออกจากงานเจ้าของก่อนเป็นเจ้าของก่อนไม่รู้หรอกเจ้าของตอนนั้นยังไม่รู้เจ้าของอะไรด้วย แต่ผมจะทำทุกวิถีทาง เพื่อให้มันเข้าตัวผมให้ได้ ผมหาความรู้เพิ่ม ผมมองข้ามทุกอย่าง มองข้ามทุกช็อต ผมนอนวันละ 4 ชั่วโมง ที่เหลือทำงานครับ ผมมองข้ามหมดเลยนะ จนผมบอกนักเรียนยุคแบบที่เรียนผมตอนนี้ว่า ถ้าคุณกำลังเหนื่อยผิดทาง เพราะผมเคยเหนื่อยแล้ว ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ทำงานหนักไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย แสดงว่าคุณไม่ใช้กฎแรงดึงดูด ถ้าคุณยังต้องเหนื่อย แสดงว่าคุณมันไม่ใช่ละ ถ้าพระพุทธเจ้าต้องบำเพ็ญเพียรหนัก ผอมแห้งผมพูดเสมอ แสดงไม่ใช่วิธีบรรลุแล้ว ถ้าวันนี้คุณไปทำงานแล้วคุณยังหน้าบึ้งไม่อยากทำ แสดงว่ามันไม่ใช่ทางของคุณแล้ว ปล่อยให้คนอื่นที่เขามีความสุขได้ทำ จริงไหมครับ มีโปรโมชั่นปีใหม่ไหม เอาแบบว่าเปลี่ยนตัวตนเลย ผมได้ ให้ ในหลังไมค์ไป 2-3 คนละนะครับ ก็คือบางคนทักมาว่าคอร์สครูเตมีอะไรบ้าง นะ อยากเรียนให้ครบเลย พี่จะตั้งใจเรียนเลย ก็ได้ให้ไปทั้งคอร์ส 15 วันซีซั่น1 ซีซั่น2 นะครับ รวม 30 วัน แล้วก็คอร์สอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณนำพาความสำเร็จ อันนี้ก็มีซีซั่น1และซีซั่น2เหมือนกัน ก็เรียนอีก 5 กับ 5 เป็น 10 วัน นะ รวมแล้ว 40 วัน ลดทั้ง 15 วันจาก 18,900 เหลือ 16,900 ลดทั้ง 10 วัน ราคาจริงๆเนี่ยไอ้5วันแรกเนี่ยมัน 5,900 นะ แต่ตอนนี้ผมลดเหลือ 3,500 ซีซั่น2ก็ 3,500 ก็เหลือแค่ 7,000 รวมแล้วทั้ง 16,900 กับ 7,000 ที่ลด2รอบเนี่ย นะ ราคามันจะอยู่ที่ 23,900 แต่ถ้าเอาครบหมดเลย อยากเปลี่ยนแปลงเป็นของขวัญปีใหม่เนี่ย ราคาอยู่ 21,900 นะ รวมแล้วเรียน 40 วันเน้นๆ ผมไม่เชื่อหรอกว่าคุณจะเรียนแค่แป๊บเดียวแล้วมันจะเปลี่ยนได้ ผมเลยต้องสร้างคอร์สนี้แหละให้คุณเป็น pattern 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 และถ้าคุณทำตาม pattern คุณจะหันหลังกลับมาที อ้าวฉัน มาไกลขนาดนี้ ฉันตื่นขนาดนี้ ฉันรู้ขนาดนี้เลยเหรอ เหมือนที่ผมเป็น เพราะทุกอย่างที่เอามาสอนคือสิ่งที่ผมได้เจอกับตัวเอง